พี่ใช้จะใช้ยาเลยปะ กูเก็บไว้นะ
Ink smear.
พี่จะใช้เลยเหรอ
I faced down again.
Nothing will.
What made you think you stood a chance?
ครับว่า
Well, now.
ว่าไงครับ ที่ขนาดนี้พี่ไม่ลง
ลงเถอะเดี๋ยว ไม่แตก
Death imitates art.
เอ้ยเดี๋ยวมันหายไป ลงมา ฟุกลงให้ หน่อยดิ
Feel her embrace. Yes.
เผื่อมันหาย
เดี๋ยวเป็นของพี่อู๋แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่อู๋ลงเนี่ย
I insist. Ah.
ดูดิ10-0แล้ว
Haunting imagery. A masterpiece.
Get
The inclines flow. You die, yet your failure lives on. Well, all right. Your end mesmerizing.
Get a bit caught up there?
Alligators must.
I reckon this one was worthy of at least some little
Ah.
สภาพปัจแจเฮียยังจะเล่นอีก
respect.
The flames rush forth.
อะไรนะ
สภาพปัจแจมันยังจะเล่นอีก
Nothing wasted.
ไหน
I doubt your kin will need.
Ah.
เราก็ปิกออกไปเมื่อกี้
I paint my way. Okay. A gift. A clever coating. Come closer.
Death.
Consider yourself lucky. A dead mother would have done much worse.
As if they could stop me.
ก็วันนี้ว่าจะลากยาวก็ พรุ่งนี้ไปนี่กันไม่เหรอ
As if they could stop me.
ผมได้ไปด้วยแหละอะไรแหละ
ติดโควิดเปล่า
Fine.
Which my matriarch will prize.
เช็คแล้ว
Slide between worlds.
30 กิกเลยเหรอพี่เยอะจังวะ
Before the ink sets.
ต้องออกเกมวะ ไม่ออกละ
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวกูเอาเองไอ้พวกนี้
My love beckons.
เอ้ยมึงจะพูดทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
You and I. Nothing wasted.
ไป
Get me.
ไปก่อนเลย
Moving.
Unseen, but not unskewed.
พี่เจ๋งทำอะไร
Well now.
ไม่เสียงดังยังอ่ะ
Chained in searing heat.
By my hand alone.
Fresh meat!
A pair of a moving beauty.
ไม่มันเสียงมันปะ
พิกมีเบค
Ugh.
คือพิกมีเบค
Stench is overwhelming. Stroke order.
ไอไอไอ ไอเป๊กเป๊กเป๊ก
ไม่อยากไปจำอะไร
ไอเชี่ยแม่งเลือนขึ้นมากเลยว่ะแม่งใช้สคริปต์ไม่ดัง แล้วคือแบบแม่งไม่เลือน
Forward.
ไม่ใช่ไม่ดังเว้ย
ใส่กู
The enemy's middle tower has been denied.
มันคือการปิงด้วย
She calls.
ไม่เว้ยมัน ไปทำสคริปต์ไม่ดังแล้วเว้ยแม่งดังเหี้ยๆแล้วมันน่ารำคาญที่ฝ่ายเลย
Meant to be.
ดังแล้วเพื่อนกูไหมล่ะพี่ฟูบอกว่าไม่เห็นดังเลยเนี่ยใช่เหมือนพวกเด็กเห่ อะพี่ฟูบอกจ้าไม่บอกเฮีย
As I will it.
โอ๊ต
This way now.
ว่าครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขอคุยหน่อย
Fresh meat!
Hey,
ไอ้เสือ
คุยอะไร
take a look at your bottom.
ชอบพี่
I can't do that now.
อ่าเดี๋ยวผมจะต่อยให้ด้วยนะ
The ink tide right ink flare.
ไม่คนนี้ผมจองแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Yes.
คนนี้ปู
Go now, my pet.
เตะ เอง
เออ
Okay.
ทำไมกูเตะ
Memory serve.
กินนอนไป
ผมก็จะกลับมาประมาณเนี้ยทุกๆวันแล้วนะ
Something for you.
ก็แพ้อยู่แล้วแหละผม
Let the line.
คือใจผมไอ้เหี้ยนิวมันก็สู้ยากอะใช่ป่ะนะ
So begin.
Thus ends the lesson.
กากินังกับโอเวอร์มันกากินังยากมากเลยไหม
It was always so.
You are most
Going. This will.
บอกกันว่า
Memory. The ink tide beckons.
นี่เฉลยพี่รอมายังเนี่ย
Bury me in the grounds of Omex.
อ๋อพี่รอไม่เข้าดิสมาเลยเหรอ
อันนี้คือ
ไอ้แต่ผมเคยเข้ามานะ
ต้อง
ไปนอนไปนอนไปนอน
ไปบ้านใครอ่ะนะคือผมอยู่กรุงเทพอ่ะถ้า
ลากยาว เพราะนี่ขับแค่10 นาทีก็ถึง
I set my brush. Phantom strike.
ไม่
คือผมต้องออกแบบ
ไปกินร้านไหนอะนะ
ก่อนบ่ายสี่เข้าใจป่ะพี่
Preparation.
กินร้านไหน
เข้าใจป่ะนะ
Mm-hmm.
Well, ain't this cute?
A true expression of his
ผมต้องออกก่อนบ่ายสี่ไม่งั้นแบบ
Deceptive rune of invisibility.
power.
มี
Steady grace.
ผมพาไป PR เนี่ยพาไปมั่วเจ๋งครับ ผมติดตามทุก live stream
It's more fun.
ไม่ได้
Going.
ไม่ เด้อไม่ดีแง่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 
Defend your top tower.
A master, forget her not.
แง่
อาบน้ำแบบผมติด
Moving.
Your top tower is under attack.
Industry
เอานี่นะ stream อยู่เหรอ
now rekindled.
ว้าย ไหล
อ้าวมี ใครดูไหมอ่ะนะ
Before the ink sets.
ไม่มีใครดูไม่มีใครดู ต้องแฉแล้ว
นะเชื่อมั่นในไมจีฮะ
Memory serves.
ไมจี
I see where this goes.
นะถูกแล้วนะเชื่อมั่นในไมจี
เราพรุ่งนี้เลยผมก็ขอเขาครบจริงๆด้วย
<laughs> The
แต่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึง
line is drawn.
ไม่
เนี่ยนกกลางไอ้กลางที่ไปรวมกันเนี่ย
Given.
ไม่ครับ
Carnage!
Go now, my pa.
Defend your bottom tower. Why does that tower even try?
แต่ผมว่า
Willingly.
ถ้าเขายังแบบว่ายังเป็นแฟนผมยังไม่ขอคบดีกว่าไหมนะ
แต่มันอยาก โดนฟันหลัง
I hope it was worth it.
เออพี่ผมเดี๋ยวผมเข้าไปหาด้วย
There's no end.
อะไรนะ
เข้าไปหาคุณฟลุกนะคะ
กูว่าเขามีผู้ชายเยอะ
ไม่เยอะหรอกเพราะมาเป็นนานตรง ไหน
This way now.
ฟาร์มนานมากเลยเหรอ
Effortlessly.
ผมเห็นเขาเล่นกันแมตช์ละชั่วโมง
Battle moving
One
จบแบบ 10 นาทีดู
deeper.
มันทำไม่ได้ ควาย
As I planned.
ยากนะเว้ยเร็วสุดเร็วสุดแค่กี่นาทีเองนะ
A gift.
เออ10 นาทีมึงเกิน
So we begin.
เก่งไง
นอกจากแต่ว่าฝั่งนู้นจะโยนอ่ะ
With dripping brush, I paint my way.
มึง stream ดิเฮียโง่
Cold and sweet.
แป๊บนึงเนี่ย
Ah,
Middle tower is under attack.
Soul Chain.
You don't
ต้องฝึกก่อน
สอง
hesitate,
อย่าเพิ่งดิมันกำลัง stream มัน
สาม
The ink tide rises.
lag ไป
I set my brush.
ย้ายมันไปห้องไหมครับ
Your middle tower is under attack.
This will not stand.
ห้องไหมครับห้องไหมครับ
Oh yeah.
เฮ้ยบอกว่ามัน lag จะย้ายทำไมล่ะ
กูไม่ตรงล่างเอ็มจีเลยปะเอาดิ
Mesmerizing.
จกได้ปะจกสายไฟได้ปะ
With dripping brush.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเขียนว่าอยู่ไกล
Be ensnared in fire.
นิ้วนั้นนะ
Slide
ยาวอ่อน
bow before me.
เห็นปะ อยู่ไกลจากเมืองกันไป
At last.
พี่โอ๊ตยาวอ่อน นะจบยัง
Cannot be.
Fresh meat!
มันมีบั๊กโจกสายไฟเลย
ขึ้นรถอ่ะนะ
ยาวอ่อน
มันขับไม่ได้นี่
ไม่